ก็สวัสดีเด็กๆอีกครั้งนะครับผม ครูตรวจงานแล้วนะก็สังเกตเห็นว่าเด็กๆเนี่ยนะครับทำงานไม่เรียบร้อยเลยนะครับผม ครูอยากจะ เด็กๆเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ครูเห็นหลายคนที่เขียนตรงนี้ผิดเนาะ <coughs> ครูเห็นเนี่ย เด็กๆเอาไปเขียนไว้ตรงไหนก็ไม่รู้จริงๆแล้ว i เท่ากับ1เนี่ยมันจะต้องอยู่ใต้ตัวซิกมานี่นะครับโอเคไหมแล้ว n เนี่ย ก็อยู่ข้างบนซิกมาเนาะเห็นปะ ว่า i มีค่าเท่ากับ1เนี่ยอยู่ข้างใต้ซิกมานะครับผมเพราะฉะนั้นเขียนให้ถูกต้องเนาะแล้วก็ ขีดเส้นตรงเส้นใต้ให้เรียบร้อยครู <coughs> เห็นหลายคนไม่ขีดตรงนี้เลย โอเคไหม ทำงานให้เรียบร้อยเนาะ ครูใจดีแล้วเด็กๆก็ต้องแบบว่า ทำงานให้เรียบร้อยนิดนึงนะ โอเค ก็วันนี้นะครับผมจะเรียนหัวข้อที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือ มัธยฐานนะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ median นะครับผม โอเคเขาจะนิยมเขียนชื่อย่อเป็นตัว M ตัว E แล้วก็ D med นั่นเองนะครับผม เขียนแค่3ตัวนะโอเค <coughs> โอเคคราวนี้ มีเดียนหรือมัธยฐานเนี่ยมันเรียกง่ายๆก็คือการหาค่าตรงกลางนั่นเองนะครับผม การหาค่าตรงกลางของข้อมูลเนาะ โดยจะต้องเรียงข้อมูลจาก น้อยไปมาก ซึ่งส่วนใหญ่โจทย์จะไม่เรียงข้อมูลมาให้นะครับผม เราจะต้องมา เรียงข้อมูล ใหม่เอง แล้วก็ในหนังสือนักเรียนเนี่ย เขาจะพูดจาแบบว่าเยอะแยะมากมายเนาะ2หน้ากระดาษ A4 แต่ครูสรุปมาให้แล้วก็คือ ประเด็นสำคัญมีอยู่2อันก็คือ 1 ทำการหาข้อมูลโดยใช้สูตรก็คือ n บวก1ส่วน2ขั้นที่2ก็คือมันจะแบ่งออกเป็น2อันก็คือถ้าข้อมูลเนี่ย มีจำนวนคี่ เราจะหาค่าตรงกลางได้ง่ายมากๆแต่ถ้าข้อมูลเป็นจำนวนคู่นะครับผมเราจะเอา2ตัวตรงกลางเนี่ยมาบวกกันแล้วก็หาร2ก็ มีให้ดูทั้ง2ตัวอย่างเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง อย่าลืมนะมัธยฐานคือ การหาค่ากลางนะครับผม โอเค มาดูตัวอย่างนะครับผม ex นะครับเขาก็จะให้ชุดข้อมูลมาเนาะ <coughs> ให้ชุดข้อมูลมา ให้ชุดมา ขั้นแรกอะไรนะต้องเรียงข้อมูลใหม่ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเขาเห็นป่าว่ามันไม่ได้เรียงจากค่าน้อย ไปมากเพราะฉะนั้น ครูจะทำการเรียงข้อมูลใหม่ก่อนจากน้อยไปมากนะ โทษทีครู พ่นยาแก้เจ็บคอนิดหน่อยนะ <coughs> โอเค เมื่อทำการเรียงข้อมูล มันก็จะได้บรรทัดใหม่ซึ่งเป็นบรรทัดนี้เพราะฉะนั้นเห็นปะ155มันก็น้อยสุดเนาะ คราวนี้ <coughs> ขั้นที่1เขาบอกว่าอะไร ใช้สูตรว่าคำตอบเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับผม ก็ไปดู ว่าตำแหน่งไหนเนี่ยมันเป็นคำตอบของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นใช้สูตรก็คือ n บวก1ส่วน 2n เนี่ยคือจำนวนข้อมูล <coughs> ในนี้มันมีข้อมูลกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวนะครับเด็กๆก็แทน n เป็น 11 เห็นปะ11บวก1เป็น12 12หาร2ได้6เพราะฉะนั้นตำแหน่ง ที่6คือคำตอบอ้าวนับไปสิ ตำแหน่งที่1 2 3 4 5 6 ตำแหน่งที่6คือคำตอบตำแหน่งที่6มีค่าเป็น162เพราะฉะนั้น162คือคำตอบอันนี้คือใช้สูตรเนาะ <coughs> แต่ถ้านักเรียนจำสูตรไม่ได้ ครู แบบว่า มีท่าไม่ตายให้ก็คือ ใช้ทักษะการตัดทีละตัวนะครับผม ตัดซ้าย ตัดขวาต้องตัดทีละเท่าๆกันนะ ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ตรงนี้คือ ตรงกลางพอดีเพราะฉะนั้นไอ้นี่แหละคำตอบนะครับผมอันนี้คือหลักการแบบว่าเบสิกคือ กูจำอะไรไม่ได้แล้วนะ ใช้หลักการตัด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 ไปเรื่อยๆนะครับผม อันนั้นไอหลักการตัดตัดตัดเนี่ยมันใช้ได้กรณีที่ แบบว่า ข้อมูลไม่เยอะมันจะทำได้เนาะแต่ถ้าข้อมูลมันเป็น100ตัวล่ะ ทำไงอ่ะ มันก็อาจจะยากนิดนึงใช่ไหม ก็อาจจะต้องใช้สูตรนะเนาะ ก็ครูก็สอนไปทั้ง2วิธีเลยนะครับผม แล้วคราวนี้ ในกรณีนี้ล่ะ หรือว่าครูให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านดี เดี๋ยว อันนี้เป็นการบ้านแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นการบ้านแล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมา เฉลยนะครับผม อ้าวแล้วถ้า แบบว่า เป็นจำนวนคู่เหรอครูอันนี้กรณีเป็นจำนวนคี่เนาะมันจะสามารถนับตัวตรงกลางได้เลยแต่ถ้าเป็นจำนวนคู่ 1 2 3 4 เห็นป่ะว่ามันมี4ตัวมันเป็นจำนวนคู่ <coughs> นะครับผม พอเวลาเด็กถ้าใช้สูตรนับก็คือ 1 ตัดซ้ายตัดขวาใช่ไหมแล้วตัวตรงกลางมันก็คือ2ตัวนี้ใช่ไหมครับผม การหาเม็ดก็คือ ให้เอาตัวตรงกลาง2ตัวเนี่ย บวกกัน แล้วหารด้วย2ได้เท่าไหร่ ได้5หาร2เท่ากับ 2.5 ซึ่ง มันก็ตรงถูกไหมเพราะว่า ตรงกลางระหว่าง2กับ3มันคือ 2.5 โอเคป่ะนี่คือค่า การหาค่ากลางหรือมีเดียนนะครับผมในกรณีที่ ข้อมูลมันเป็นจำนวนคู่แต่ถ้าเป็นจำนวนคี่ล่ะ ถ้าเป็นจำนวนคี่ <coughs> สมมติเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเป็น5เนาะ จำนวนคี่ก็เอ้า ตัดไปดิตัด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  เพราะฉะนั้นตัวตรงกลางก็จะตอบทันทีว่า เมทคือ3โอเคไหมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเด็กๆลองไปทำการบ้านข้อนี้ให้ครูหน่อยนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมาเฉลยเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ครูเจ็บคอแล้วนะ โอเค ตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปพร้อมกับเฉลยในข้อนี้นะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
Okay. Yeah.